สองก้าวเดินเข้าสู่เขตโบราณสถานที่มีซากดินเผาและหินทราย วางเรียงรายเป็นทางเดิน เข้าสู่ซากอาคารซึ่งยังคงเหลือให้เห็นเพียงส่วนของฐาน ในส่วนของเสาผนังและหลังคานั้น ก็ได้ผุสลายและพังไปตามกาลเวลา นับว่าเป็นไปตามธรรมชาติของสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ที่มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับสูญสลายไปในที่สุด กดถูกใจติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แม้จะเป็นเดือนเมษายน แต่วันนี้บรรยากาศก็อึมครึมเต็มไปด้วยเมฆฝน ผมเดินทางมาที่วัดธรรมจักรเสมาราม มาถึงวิหารพระนอนแห่งนี้ ก็เริ่มมีสายฝนโปรยปรายลงมา ให้เห็นบ้างแล้ว สำหรับที่นี่นักท่องเที่ยวก็ยังแน่นหนาอยู่ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเกือบที่จะ5 โมงเย็นแล้วก็ตาม ในช่วงวันปีใหม่ไทยหรือช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทางวัดได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม และบูชาดอกไม้ธูปเทียนน้ำอบน้ำหอม เพื่อเข้ากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระนอนและสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล เดิมก่อนที่กรมศิลปากรและคณะจะเข้าขุดค้นและสำรวจนะครับ ยังไม่พบส่วนของเศียรพระหรือองค์พระที่ปรากฏสมบูรณ์อยู่ในปัจจุบัน มีกองดินทับถมอยู่ พบเพียงส่วนของซากอาคารและส่วนของพระบาทตั้งขึ้น ชาวบ้านจึงเข้าใจว่าเป็นพระยืน แต่ภายหลังได้มีการขุดค้นและการเทียบรูปแบบของพุทธศิลป์ขององค์พระนอนที่ยังเหลือ จากชิ้นส่วนที่แตกชำรุดเสียหาย ได้นำมาประกอบและบูรณะขึ้นจนพบว่าเป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่ทำจากหินทรายและมีความสวยงามดังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ หลังจากที่เราผ่านจุดคัดกรองแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียน ก็มายังบริเวณด้านหน้าองค์พระนอน เพื่อทำการสักการะบูชา ต่อด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง ซึ่งเป็นคติที่เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาให้มีความสว่างรุ่งโรจน์ดังเปลวไฟ เป็นกุศโลบายทางธรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้ได้กระทำเกิดความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อคุณงามความดี ดุจดังแสงสว่างของเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง ทำให้เรารู้สึกสบายใจในทันทีดังคำของคนโบราณที่กล่าวไว้ ทำบุญแล้วได้บุญ ผมว่ากระแสของบุญก็คงจะเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอม สบายใจในชั่วขณะที่เราได้กระทำภายหลังจากที่มีการขุดค้นและสำรวจสำเร็จแล้ว ได้มีการจัดสร้างอาคารส่วนของเสา ของผนัง ขึ้นไปจนส่วนของหลังคา เพื่อป้องกัน โบราณสถานและองค์พระที่อาจจะได้รับความเสียหายอันเกิดจากภัยธรรมชาติ นับว่าเป็นโอกาสที่หาได้ค่อนข้างยากกับการเดินชมโบราณสถานท่ามกลางสายฝน โดยที่เราไม่เปียกปอน องค์พระนอนหันพระเศียรไปทางทิศใต้ พินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก พระพักตร์ค่อนข้างเหลี่ยม พระโขนงสลักเป็นสันนูนรูปปีกกา พระเนตรเหลือบลง พระนาสิกแบนค่อนข้างกว้าง ทรงแย้มพระสรวลมุมพระโอษฐ์ชี้ขึ้น ขมวดพระเกศาเป็นรูปก้นหอย องค์พระพุทธไสยาสน์สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 12 หรือในสมัยทวารวดี มีอายุประมาณ 1,200 กว่าปี
เรามาถึงที่วัดพระนอนเมืองเสมานะครับ แล้วก็มี สายฝนตกลงมา เย็นฉ่ำ และนี่น่าจะเป็น ไปเสมานะครับหรือซุ้มเสมาซึ่งตรงนี้จะเป็นทางเข้าส่วนของวิหาร เข้ามาแล้วตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูและคาดว่าส่วนนี้จะเป็น ของอาคารนะครับ ก็มีสภาพของ หิน ที่เป็น
เรื่องราวในอดีตถูกบอกเล่าด้วยภาพถ่ายของคณะนักโบราณคดีที่เข้าขุดค้นสำรวจตลอดจนการบูรณะให้มีความสมบูรณ์และสวยงามในปัจจุบัน จบทริปเที่ยวโคราชวัดพระนอน สวัสดีครับ